ออกกำลังกายกล้ามท้อง 5 ท่ากับน้องมุกกันนะครับ โอเคสำหรับท่าแรกนะครับผมเราจะเตะหน้าพับลำตัวนะครับ อันนี้เราทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับไป ยืดแขนขึ้นตรง เริ่มครับ 1 2 ครับ เล่น 10 ครั้งนะครับ จังหวะที่เตะหน้าพับลำตัวนะครับผมให้เอามือตบใต้ขาแบบนี้เลย up up 8 2 ที 9 10 โอเค เตะข้างครับผมแล้วก็พับเอวเข้าไปครับ 3 2 เริ่มครับไป 2 ครับ 3 4 ครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ เราจะทำตั้งแต่ท่าที่ 1 ไปจนถึงท่าที่ 5 เลยนะครับผม 4 รอบนะครับ 4 รอบ อีกข้างหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคท่าที่ 3 เราไขว้ครับ ซ้ายสลับขวาครับผม ยืนยืนยืนเอาแบบยืน 3 ท่าก่อน 3 2 เริ่มครับไป ใครที่ดูอยู่นะครับผมแบบยืนก่อนเลยทำง่ายๆนะครับทำตามได้เลยนะครับ จังหวะที่เอาศอกไปชนเข่าเราจะไม่เอาแค่ศอกชนเข่าแต่เราจะพับลำตัวเข้าไปหากันด้วยนะ ไปเลยครับ 9 10 โอเค abdominizer กระโดดและบิดเอวครับผม อันนี้นะครับให้ขาทั้งสองข้างคู่กันแล้วก็บิดสวนกับเอวนะครับ 3 2 ไปครับ ใช่ เกร็งลำตัวไว้ด้วยนะ เกร็งลำตัวไว้ด้วยนะ เหมือนจริงๆเหมือนบิดสะโพกแต่ให้เราเกร็งลำตัวไว้เยอะๆนะครับผม 9 อีก 10 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ท่าสุดท้ายวิดพื้นท่าเตรียมแล้วตีเข่าขึ้นตรงๆครับผม วิดพื้นท่าเตรียม และตีเข่าขึ้นมาตรงๆเอาเข่าลอยจากพื้นด้วย 3 2 เริ่มครับสำหรับท่านี้นะครับผมมือกับหัวไหล่ขนานกัน ถ้ามือสูงกว่าหัวไหล่นะครับจะเมื่อยแต่หัวไหล่นะเราจะทำตั้งแต่ท่าที่ 1 จนถึงท่าที่ 5 แล้วค่อยพักเซตนะครับผมแล้วก็ทำตามนะครับ 3-4 รอบตามความแข็งแรงของแต่ละคนครับ 9โอเคลุกขึ้นมายืนแล้วเตะหน้าพับลำตัวต่อเลย3 2ไปครับ เราจะวนกลับไปท่าแรกนะครับผมสำหรับใครที่เหนื่อยนะครับผมทำ5ท่าแล้วพัก1นาทีได้นะครับแต่ถ้าใครไหวเล่นวนไปเลยนะครับ3รอบนะครับผม5 6โอ้ดูกล้ามท้องมุกสิโหชัดมากเลย
เกลียดเสียงดัง
สุดยอด ที่หนึ่ง โอเคเตะข้างคราวนี้ขอไม่เอางอเข่าแต่เป็นเตะแล้วพับเอวเลยเป็นเตะแบบขายาวๆเลยมันจะโดนเอวกว่าใช่แล้วเยี่ยมมากไป อัพ3ครับ4ครับทุกคนครับดูแล้วทำตามได้เลยนะ7 8 9โอเคอีกข้างหนึ่ง3 2ไป เห็นเอวมุกไหมเห็นเอวโอ้โหล่อง11นี่ดูกล้ามท้องสิ up up 7 8 9โอเคหายใจลึกๆเอามือจับท้ายทอยซ้ายสลับขวา3 2ไป10ครั้งครับ เห็นไหมว่าไม่ใช่เอาแค่แขนลงมาเห็นลำตัวไหมเอ่ยถ้าใครที่ดูอยู่ดูลำตัวนะลำตัวพับเข้าหากันมันถึงจะโดนกล้ามท้องถ้าเรายกแต่เข่ากับเอาศอกพับลงไปโดยที่ไม่พับลำตัวไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ส่วนใครถ้าเกิดทำท่านี้แล้วมึนให้มองตรงๆนะครับไม่ต้องโยกหัวตาม 9 10โอเคบิดเอวครับผม abdominizer 3 2บิดเลย ท่านี้นะครับเราจะบิดสะโพกสวนกับบิดมือนะครับผม เกร็งลำตัวเยอะๆเลย4 5 6 7 8 9โอเค หายใจลึกๆก่อนนี่คือรู้เลยว่าวันนี้เล่นอะไรมานะเพราะว่าก้นเด้งมาก <laughs> นะครับผมดูก้นสิดูก้นดิโอ้โหนอกจากกล้ามท้องที่ชัดแล้วโอ้โหนี่คือก้นปูดออกมาแทบจะทะลุโทรศัพท์เลย วิดพื้นท่าเตรียม ตีเข่าตรงๆ3 2มุกถอยหลังนิดนึง โอเคแล้วก้นไม่โด่งอย่างนั้นเลยครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นกล้ามท้องเขาไหมโอ้โห นี่มีทั้งซิกแพคมีทั้งสลาตัสตรงที่เป็นซี่ๆนะครับสุดยอดมากแล้วดูก้นดิโอ้โห วันนี้นะเล่นเวทด้วยกันพร้อมกันนะครับจานหมดแรงก่อนอีกมุกเล่นไป8ท่า โอเคทุกคนหายใจเข้าลึกๆครับเราจะทำกันอีก1รอบ ถ้าใครที่เหนื่อยนะครับสามารถพักได้ประมาณ1นาทีนะครับผมจิบน้ำนะครับผมถ้าใครไหวนะครับผมก็เตรียมตัวแล้วก็ลุกขึ้นและเล่นอีก1รอบแล้วเสร็จแล้ว3 2ไปเลยเตะหน้าพับลำตัวไป 2 3 4 5 6 7 8 9ที่1โอเค เสื่อหนึบไหมเสื่อหนึบไหม
หนึบมาก
หนึบมากเลย นี่เห็นไหมเล่นมาเสื่อหนึบมากขนาดไม่ใส่รองเท้ายังไม่ลื่นเลยโอเคท่าที่
เดี๋ยวเอาเบาะออกให้ดู
2 เตะข้างพับลำตัว3 2โอเค อันนี้เราทำกันแบบไม่มีสคริปต์นะครับผม <laughs> นี่ทำกันแบบไม่มีสคริปต์นะครับอยากทำอะไรก็ทำเตะข้างพับเอวเลย เฮ้ยแต่ท้องชัดขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะ ครั้งหน้าต้องวัด body fat มุกกันแล้วใครที่ดูอยู่นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าหุ่นชัดแบบนี้กล้ามเนื้อแน่นขนาดนี้ body fat เท่าไหร่แล้วนะครับผม ครั้งก่อนประมาณ 17.5 แต่ครั้งนี้จะรู้สึกว่าน่าจะต่ำลงแล้วเพราะว่ากล้ามท้องดูโหดขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมไป up up 10 ที พอ10แล้วเอามือจับท้ายทอยซ้ายสลับขวา twist นะครับผมสำหรับใครที่ทำท่านี้อย่าลืมนะอย่าลืมนะไม่เอาแต่ขากับเข่าแต่ให้เอาลำตัวพับเข้าไปด้วยไปครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหกล้ามท้อง เห็นไหมอันนี้เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยเพราะว่าเป็นวิดีโอนะฉะนั้นเราดูไว้เลยนะครับคนที่ออกกำลังกายดีๆกินดีๆมุกตอนนี้กินกี่มื้อแล้วเอ่ย
ห้า
กิน5มื้อใครที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมันแล้วกินน้อยๆฟังดูนะครับผมน้องมุกกินคลีนถึง5มื้อกินข้าวกินอกไก่นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเอาจริงๆ5มื้อแต่ก่อนจันกินก็ยังเหนื่อยเลยนะครับผมเตรียมตัวท่าสุดท้าย abdominizer ก่อน3 2ไป สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเราจะเป็นคลิปที่รันยาวเลยนะครับผมถ้าใครทำตามนะครับทำตั้งแต่ท่าที่1จนถึงท่าที่5ไม่ไหวให้พักเซตประมาณ1นาทีถ้าไหวเราเล่นตามคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมอย่าเพิ่งนะอันนี้เป็น10 10นะ20นะ
20ไง
โอเค เตรียมตัวท่าสุดท้ายแล้วเลิกแล้วครับวิดพื้นท่าเตรียมตีเข่า3 2ไปเลยเขม่าพุงด้วยเกร็งลำตัวไว้ด้วยนะครับ ทุกคนครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ออกกำลังกายตามนะครับใครที่ออกกำลังกายแล้วคุมอาหารนะครับผมก็จะหุ่นดีสุขภาพดีเหมือนน้องมุกนะออกกำลังกายแล้วคุมอาหารหุ่นดีสุขภาพดีผิวสวยด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะได้คอนเทนต์อะไรอยากจะได้ท่าออกกำลังกายแบบไหนสามารถที่จะ inbox หรือว่าพูดคุยมาได้เลยแล้วก็นี่ครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ใครดูคลิปนี้มีโปรโมชั่นให้จาก 1,590 เหลือ เหลือเท่าไหร่ดีอะเหลือ 990 บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย ถ้าเกิดต่างประเทศไม่ไหวนะ
นี่ไงดูก่อน อ๋อ
เออ นี่
ม่วงชมพู
ม่วงชมพูแล้วก็มีปัก FJ อยู่ตรงกลางนะครับ สวยมาก รุ่น limited นะครับ จริง ๆ ก็จะหมดแล้วแหละ แต่ก็อยากจะแบบว่าให้คนที่ตั้งใจออกกำลังกายได้มีเสื่อดีๆ เมื่อกี้หนึบไหม
หนึบ
โอ้โห หนึบหนึบมากเลย ขนาดไม่ใส่รองเท้ายังไม่ลื่นเลยนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องมุกมาก ๆ ที่มาออกกำลังกายให้ทุกคนได้ดู ถ้าใครที่ดูแล้วอยากให้ทำตามด้วย อย่าลืมนะโปรโมชั่น 990 จาก 1,590 สามารถ inbox มาได้เลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ